โอเคครับ ก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นั่นเองนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ ไอ ดี Server ที่ หกสองสี่ นั่นเองนะครับเออก็ ไอ ดี นี้นะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่ได้ลงเซิร์ฟ หกสองสี่ นะเออก็เห็นคนดูถามมันเข้ามาเยอะว่าผมจะลงไหมหกสองสี่ นะ มีแบบหลายๆคนชวนลง ผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็สรุปได้ว่าจะมาลงเซิร์ฟนี้ แล้วก็มีผู้ใจดีให้ ไอ ดี เรามาเป็นคุณเซนกินะครับ ก็คุณจานน็อตช่วยติดต่อให้นะครับ ก็ ไอ ดี มีพลังอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น นะครับ top หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ ตรงนี้แล้วก็ที่หนึ่งของเซิร์ฟนี้เป็นคุณจานน็อตนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น เอ่อคุณสมาร์ทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ที่สามตรงนี้เป็น ไอ ดี ของคุณเบสนะครับ ซึ่งตอนนี้คนถือครองก็เป็นคุณเซนกินั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สามที่สี่ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ซาซากิ หรือซาซากิคือคุณสมาร์ทไหมไม่แน่ใจแหละ อันนี้น่าจะคุณคุณลินมั้ยไม่รู้จำไม่ได้เลยนะครับ ว่าใครเป็นใครบ้างก็คือมากันเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้แล้วก็กิวอยู่ที่สองนะครับ อยู่กิวของคุณจาน็อตนั่นเองนะครับ ก็ วาย เอส แอล นะครับตรง
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็ว ผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ วี Free Fire หรือแม้กระทั่ง พับ จี Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องSuaNoy Channel ด้วยนะครับ เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
ก็ตัวละครอยู่ที่สองร้อยกว่าๆเลยซึ่งเซิร์ฟนี้คือเติมถามว่าเติมดุเท่า หกหนึ่งหกไหมอาจจะไม่เท่านะ ถ้าเกิดเทียบที่ตัวละคร ยู อาร์ ช่วงวันแรกๆที่เปิดนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเข้าไปเล่น หกหนึ่งหก มีตัวละครแบบเขาเรียกว่า ยู อาร์ ตั้งแต่ในสัปดาห์แรกประมาณเกือบเกือบยี่สิบ คน ในเซิร์ฟนี้คือผ่านมาแล้ว สอง สัปดาห์มีอยู่แค่ เจ็ด คนที่สุ่มยุง แล้วก็มีอีก สอง คนที่มีทางส่วนของทัตซึมากิ ยู อาร์ นะครับ ตรงนี้เออแล้วก็คนอื่นๆก็น่าจะไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับตัวละครในทีมผมนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยคือตัวแรกนะครับก็เป็นเจ้าทัตซึมากิร่างสองนะครับก็คือเป็นตู้ rate up นั่นเองนะคือเซิร์ฟนี้มันเปิดตรงกับตู้ rate up พอดีก็เลยทำให้แบบทัตซึมากินี่คือค่อนข้างเกลื่อนเซิร์ฟนะครับในเซิร์ฟเวอร์หกสองสี่นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งมีโกเกสึด้วยนะครับเป็นตัว buff tank ให้กับทีมเราแล้วก็มีโซนิกนะครับตัวแจกฟรีเจนอส แล้วก็มีปู่บอมเป็นคลอนะว่าตัวท้ายเป็น จี โฟร์ นั่นเองนะครับเออก็ ไอ ดี นี้เอ่อมียอดเติมอยู่ เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะสิบกว่าคูปองนี่แหละมั้งนะครับอ่านี่ไงยอดเติมสิบสี่คูปองนะครับก็คือเติมไปประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับแต่ถ้าเกิดเติมผ่านร้านขั้นเทพก็ประมาณสามสิบบาท ประมาณนั้นนะครับเออก็บอกเลยว่าเติมถูกเติมเร็วที่ร้านขั้นเทพเลยนะครับตรงนี้มีใครเป็นเพื่อนเราบ้างไหม ไหนดูซิตอนนี้ก็มีคุณเซนกี่นะ อันนี้ใครเออใครใครที่ดู stream เมื่อคืนทันน่าจะได้เห็นรีวิวไปแล้วนะก็คือ ไอ ดี นี้ที่ผมได้รีวิวใน stream เมื่อวานก็คือบอกเลยว่าสุดมากๆสำหรับ ไอ ดี ของคุณเบสที่คุณเซนกิถืออยู่ก็คือยุง passive สองเลยนะครับเหลืออาวุธที่ยังไม่ได้สุ่มนะครับก็คิดว่าน่าจะสุ่มอยู่แหละนะเพราะว่าเห็นมีตัวอาวุธเหลืออยู่นะครับตรงนี้ส่วนเราก็ ไม่น่ามีอะไรเหลือเลย <laughs> มีตัวแดงอยู่แปดใบนะครับตัวดำเหลืออยู่สามใบนะเหมือนคุณเซนกิจะเอาไปกดสุ่มเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะมันหายไปสามสิบใบนะซึ่งผมก็เพิ่งได้เข้ามาเล่นเมื่อคืนกับวันนี้นะครับก็คือเป็นวันที่สองของผมในเซิร์ฟนี้เลยตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่มานะเพราะว่าผมแบบกลัวเติมไม่ไหวนะแต่คุณจนะก็บอกว่าเออเอาไอดีของคุณเซนกิไปเล่นชิวๆแล้วกันเออไปเล่นกับคนดูชิวๆเล่นกับคุณจนะชิวๆแบบเห็นคนดูชวนเนาะคุณจนะก็ชวนผมก็อ่ะขออนุญาตรับไว้แล้วกันนะครับเผื่อแบบมีใครคิดถึงอะไรอย่างนี้เออแม่เราลอง test ทีมสักหน่อยไหม test หาทีม test สักหน่อยเอาใครดีเอาคนนี้ไหมเฮ้ยคนนี้มีทัศนะมีทัศกับทางส่วนของโจซีเป็น combo สนามพลังนับมาลองเจิมเลยแล้วกันนะครับ combo ทีมสนามพลัง เดี๋ยวเจอ SuaNoy ผมบอกเลย เดี๋ยวเจอ SuaNoy แล้วเปิดก่อนที่ฝังสี่เงาจากทีมเขานะมับเขาให้นะเข้าไปหนึ่งแสนสามหมื่นที่ปู่บอมนะจังหวะนี้เลื่อนหินทำลายฝาบูไข่ยามาเตะยกขึ้นไปเจ้าทีมผมรื้มก็ให้สี่แสนสี่หมื่นเร่งอย่างสวยแล้วก็ตามต่อด้วยฝังทีเงาฮะโจกเข้าไปที่ปู่บอมมับเข้าให้ห้าแสนสี่บอกเลยว่าโคตรจะรุนแรงนะครับตรงนี้แล้วทีมเขาก็เลื่อนหินทลายฟ้าคืนกลับมา ยกขึ้นมาหนึ่งทีมบึ้มเข้ามาสองแสน damage แล้วตรงนี้คือไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับแล้วทีมเขาติดระเบิดไปแล้วเจนอตมาแล้วฮะระเบิดปืนจักรกลนะทีมเขานี่คือเป็น combo damage ต่อเนื่องสามตัวเลยนะครับ จี โฟร์ อ่ะโจโจซีเจนอตแล้วก็ทัตสึมากินะครับทีมเราก็ยิงขึ้นไปเปี้ยงก็ให้สองแสนสี่ครับส่งปู่บอมลงไปนอนนะแล้วทีมเราก็โดนระเบิดขึ้นมาจาก จี โฟร์ นะครับตายไปแล้วก็เตะไป บาทาไรเงาแล้วก็ระเบิดเอาปู่บอมผมลงไปอีกตัวนึงทีมเขาเหลือสี่ตัวละครเหมือนกันนะจังหวะนี้แล้วก็ระเบิดอีกหรือเปล่า ระเบิดอีกไหมโซนิกเข้า turn มาเรียบร้อยฮะโดนระเบิดสนามพลังตายไปแล้วก็เลื่อนหินทลายฟ้าต่อยหนึ่งทีนะครับยกขึ้นไป บื้มก็ให้สองแสนนะครับตรงนี้ติดสนามพลังไปสามตัวละครแล้วก็ทีมเราฝังสี่เงาใส่ทางของเจนอตปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ้งอืมสี่แสนห้าติดไม่ดับไปเลยนะทีมเขาก็เลื่อนหินคืนกลับมานะครับยกขึ้นมา หนึ่งทีหนึ่งแสนบอกเลยว่าโคตรจะแรงนะเออคือบอกเลยว่า ไอดีที่แบบมีมีทัดล่างสองกันเยอะๆนี่คือสนุกนะผมว่าคือทำไปเล่นไปเล่นสนุกอยู่นะคือทัดทัดใครเก่งกว่าก็คือเอาเรื่องเลย แบบยกยกรัวๆยกรัวๆติดสนามพลังแข่งกันอะไรประมาณนั้นน่ะ เออแล้วก็ฝังไป อืมฝังไปสองแสนยังไม่เข้าแล้วก็ระเบิดปีกยังไม่ตายเลยทำเป็นเล่นไปนะ เออทีมเขาก็ถึกใช้เล่นนะสำหรับทัตสึมากิทีมเขายกขึ้นกลับมานะติดสนามพลังไปสามตัวละครแล้วก็เจนอสเรียบร้อยฮะเตียวไว้สึกอีกตัวหนึ่ง หายไปสองทีมผมแล้วก็เลื่อนหินทลายฟ้าไป เลื่อนหินยกขึ้นไป ปลื้มต้องบอกคนดูก่อนนะว่าเซิร์ฟนี้ผมมาน่าจะไม่ได้เติมต่อแล้วนะครับ ก็คือจะมาเล่นเป็นสายฟรีเลยนะครับ ก็คือเล่นเป็นเพื่อนคุณจานนท์แล้วก็คนดูหลายๆคนที่ชวนผมมานะครับ ตรงนี้เออจะได้แบบมีมีอะไรทำกันเท่าหน่อยละกันนะครับ ไปยกไป ปลื้มอืมสู้กันนานเรียบร้อย สู้กันไปห้า turn <laughs> คือทัตสึมากิคือยกกันไปยกกันมาห้า turn เลยนะแล้วเมย์ก็ทำไปล้านนิดๆนะครับ ตรงนี้นะหาอีกสักคู่หนึ่งดีไหม เอาอีกสักคู่หนึ่งละกันเอาใครดีเอาคนที่มีทัดเหมือนกันคนนี้ได้ปะคนนี้ไม่มีทัดคนนี้มีไหมเฮ้ยคนนี้มีกาโร่ไอ้ลองดีกว่า อยากโดนกาโร่เล่นงานนะ คืออยากโดนกาโร่เล่นงานจังหวะนี้แล้วเขามีฟูบุกิร่าง เอส อาร์ ด้วยนะครับตอนนี้ทีมเขาระเบิดปืนจากกลเครื่องมาก่อนฮะปั๊มเขาให้ แปดหมื่น damage นะครับไม่เจ็บนะ แล้วก็มาแล้วฮะฝังสี่เงาหมังสี่เจ้าใส่เจนอทีมผม แปดหมื่น damage นะติดโล่บูบอมไปแล้วก็เลื่อนหินทลายฟ้ายกขึ้นมาหนึ่งดอกจังหวะนี้มาบเข้าให้นะครับหกแสน damage ส่งโจซีลงไปนอน dance กับพื้นแล้วนะครับแล้วก็ติดสนามพลังไปห้าตัวละครแล้วก็ตามด้วยฝังสี่เงาครับจกเข้าไปที่ฟูบุกิครับดอกนี้มาบเข้าให้สี่แสนแปดเรียบร้อยครับนอนเทงเต้งนะ แล้วกาโร่ก็ไล่เขกขึ้นมาแล้วก็มานะครับปล่อยหมัดจากกาโร่แล้วเตะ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 ปั๊มเข้าให้เจ็ดหมื่นเก้าตรงนี้ตีกระดูกแตกไปสามตัวละครเลย แล้วระเบิดปืนจากกลยิงคืนออกไปครับจากเจนอทีมผม บึ้มเข้าไปหนึ่งทีหนึ่งแสน damage เรียบร้อยส่งโซนิกทีมเขาลงไปตายนะครับตรงนี้แล้วก็ไล่โจมตีต่อครับฟาดเข้าให้หนึ่งแสน damage แล้วก็บาทาไร้เงาทิมไป แล้วปู่ผมตีมานาไปนะตรงนี้ทีมเขาอืม low มากๆนะแต่ยังคงไม่ตายนะแล้วก็เจนอสลุกขึ้นมาโดนเผาไหม้ไปติดไม่ดับนะครับตรงนี้เราก็เลื่อนหินทลายฟ้ายกขึ้นไปครับฟูบุแคยาเมเตะมับเข้าให้ติดสนามพลังไปที่ปู่บอมนะครับตรงนี้แล้วก็ตามด้วยฝังสีเงาหมังสีเจ้ามับเข้าให้เรียบร้อยครับห้าแสนสามหมื่น damage ทีมเขาตายหมดทีม เออก็บอกเลยว่า คือมีทัตสึมากินี่คือชีวิตแบบดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะสำหรับ ไอ ดี สายฟรีนะ ก็บอกเลยว่าแฮ่ของโคตรดีโคตรแจ่มนะครับใครที่อยู่เซิร์ฟนี้ add เพื่อนกันมาได้เลยนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็แบบแวะเข้ามาทักทายคนดูนิดๆหน่อยๆละกันนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่หกร้อยยี่สิบสี่นะครับก็คิดว่าน่าจะเล่นยาวๆควบคู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่หกร้อยสิบหกนะครับตรงนี้นะ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่ถูกนะครับก็ขอฝากกันไปด้วยละกันนะสำหรับที่ร้านขั้นเทพนะครับเติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขั้นเทพนะครับคูปองละสามบาทเท่านั้นนะครับจากราคาเต็มห้าบาท อือถูกลงเกือบเท่าตัวนะครับอย่าลืมไปตำกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีโดยประมาณนี้ละกันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ